มาครับพี่น้องมันนี้ตำซั่วกุ้งสดครับพี่น้องเบ้ยกุ้งตัวใหญ่ หัวงามครับพี่น้องพร้อม แคบหมูครับพี่น้องเออเบ้ยคนลงงงเงครับ สวัสดีครับมินตอแดนไปถึงหอดสู้กุสุกนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้า
มาครับพี่น้องมันนี้ตำซั่วกุ้งสดครับพี่น้องเบ้ยกุ้งตัวใหญ่หัวงามครับพี่น้องพร้อม แคบหมูครับพี่น้องเออเบ้ยคนลงงงเงครับ มันนี้ก็ได้ผักบานๆเขามากครับมันผักบุ้งครับ
ผักขา
ผักบุ้งผักบุ้งอันนี้ผักทั่ว
นี่ผักขา ผักขา ต้นของเราเอง
โอ้มันนี้ล่มซีวิ วีวีครับ
เมื่อวานนี่ฮ้อนมื้อนี้
เออผักบุ้ง
ลม
มาครับมาแซ่บๆกันครับ
อืม ครับ
อืม อุ่นเส้นเหนียวๆครับ
กุ้งก็กรอบกรอบเด้งๆใส่ละเส้นข้าวปุ้นเฮา อยู่พี่เต็น
อืม
<laughs> เส้นข้าวปุ้นไหม คือคักเถอะวะ
อืม
อืม ต้มน้ำ แซ่บ
อืม นุ่มครับ หวาน
ตำซั่วกุ้งสด โห นัวก็ได้ อืม
โอ้ <coughs> เผ็ดพี่น้อง โอ้ ตรวจเลยพี่น้อง
ตื่นบอกว่าปากนี่มันหยัง ถามความรู้สึก
เผ็ด
เอาแบบจริงๆเลย เป็นหยัง
เผ็ด
เดี๋ยว
ต้องมาสอนเนี่ย ลงเที่ยงหน้าแบบทางลัดเด้
เจ้าคือไห้แท้ น้ำ
เผ็ด
น้ำปักมือเพิ่นซะแล้ว จะไผสิลงก่อนไผดอกพี่น้อง ข่อยว่าอยู่นี่ มันเจ้าผิดกันมันเจ้ามากินเฮ็ดหยังบ่สิว่าเด้ บ่ได้ผิดกันนะพี่น้องมันเผ็ด มันเผ็ดนี่มันเว้ากันยากอยู่
ร่มเนาะ
อืม หมู่บ้านบันฮอนคัก นี่ลมแห้ง
กุ้งตัวใหญ่
บักพริกแน่นอนดี มันจะน้ำบ่พี่น้อง
กรอบดีครับ
มันนี้มันแตกบ้านเด้พี่น้อง
แล้วคนมันว่าจากแตกบ้านนั่นไง
แตกบ้าน แต่ว่ามันเป็นมือว่าดีมา มันก็เลยแตก
แต่สมัยโบราณมันว่า
เป็นคำหนึ่ง มันแรมก่อน งานนั่นว่าอยู่หมู่บ้านยามอน ออกไม้คำหนึ่งเดือนหาตรงกับวันอังคาร เขาว่าจั่งซี้ มันเป็นมือแห้งไหม มือบ่ดีนะ มันก็เลยไปให้
ครับ
แตกบ้าน แตกมาทางตะวันตก เนี่ยทาง บ้านเขา
เอาจากในก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับ
ที่มาแตกบ้านไปซะ
บ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ รับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บใจให้จนครับลำด้วยสู้กันครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จีจี
จิ้วจิ้ว